เอาละครับ วันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับวงการคริปโตเคอเรนซีครับ Bitcoin ในกระเป๋ากว่า 65%ไม่มีการเคลื่อนไหวมานานกว่า 1 ปี หรือมีบางข่าวบอกว่าราคาอาจจะพุ่งขึ้นเร็วๆนี้ครับ ซึ่งถ้าอยู่ในวงการคริปโตเคอเรนซีอย่างนี้ ช่วงตลอดหลายปีที่ผ่านมา น่าจะคุ้นเคยกับคำว่า holder ครับ มันก็คือคำที่สะกดผิดจากคำว่า hold ซึ่งสำหรับในวงการคริปโตนั้น จะหมายถึงการที่นักลงทุนถือเหรียญคริปโตอย่างอดทน และเชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่ง ราคาของ BTC จะพุ่งถึงดวงจันทร์ตามอัตราเงินเฟ้อของมัน ที่จะมีปรับลดด้วยเหตุการณ์ halving ในทุกๆ 4 ปีครับ ซึ่งก็จะมีการประเมินกลยุทธ์นะครับที่เรียกว่า holder ที่เรียกว่า holder wave ที่นักลงทุนหลายๆ คนบอกว่ามันเป็นเรื่องตลกนะครับ แต่อะไรเกิดขึ้นรู้ไหมครับ มันไม่ใช่แค่มุกครับ แต่มันเป็นการวิเคราะห์ที่ได้ผลจริงครับ ซึ่งอ้างอิงจากข้อมูลเว็บไซต์ Look into Bitcoin นะครับ แสดงให้เห็นว่า 65%ของอุปทานหมุนเวียนของ Bitcoin ทั้งหมดไม่ได้ถูกเคลื่อนที่ย้ายมาเป็นเวลา 1 ปีแล้วครับ คิดเป็น 25%ของมูลค่าตลาดของคริปโตเคอเรนซีทั้งหมด แม้กระทั่งในช่วงตลาดคริปโตเคอเรนซียังคงมีการปรับฐานลดลงอย่างต่อเนื่องครับ ซึ่งก็มีชาวทวิตคนหนึ่งนะครับ ติดตามสถิติมาตั้งแต่ปี 2012 ได้ใช้ Holder Wave ได้แสดงข้อมูลเกี่ยวกับนักลงทุนบนเครือข่ายที่มีความแม่นยำสูงมากครับ โดยที่ 6 ครั้งล่าสุดในการทำนายจุดกลับตัวของราคา Bitcoin ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าแนวโน้มการ Holder Bitcoin เริ่มเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งมันก็เป็นการบอกเป็นนัยว่าจะแสดงให้เห็นถึงช่วงขาขึ้นของตลาดที่จะเกิดขึ้นภายหลังครับ กลับกันถ้ามีการ Holder น้อยลง ราคา Bitcoin ก็จะดิ่งลงเหวในเวลาเดียวกันครับ แล้วก็ไปกันต่อที่ข่าว Cardano นะครับ ผลสำรวจใหม่นะครับ เผยว่า Cardano เป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีอันดับต้นๆ ที่น่าลงทุนมากที่สุดในช่วงตลาดหมีครับ ซึ่งผลสำรวจนี้ผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งนะครับ เผยเห็นว่านักลงทุนคริปโตเคอเรนซีกำลังฉวยโอกาสในช่วงตลาดตกต่ำในปัจจุบัน เพื่อช้อนซื้อ ADA หรือ Cardano นั่นเองครับ ซึ่งเขาได้เผยออกมาว่ามี 4 รายการดังนี้เลยครับ เหรียญเอาคอยตัวไหน เป็นเหรียญที่น่าลงทุนมากที่สุดครับ ท่ามกลางช่วงตลาดขาลงได้พบว่าผู้ร่วมแบบสอบถามมากกว่า 89.2%จาก 6,000 คนนะครับโหวตว่าพวกเขาต้องการซื้อ ADA เพิ่ม ท่ามกลางตลาดหมี ตามมาด้วยอีก 2 อันดับตามนี้เลยครับ ที่เป็นอย่างนี้เบื้องหลังความเชื่อมั่นนะครับ อาจจะเป็นผลมาจากกิจกรรมการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของทีม Cardano นะครับ ที่มีการอัปเกรด Cardano Network ที่ทุกคนรอคอยมากที่สุด นั่นก็คือ Vercel Hard Fork ที่คาดว่าจะเปิดตัวภายในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าครับ มาต่อกันด้วยเหรียญของประเทศไทยอย่าง KUB Coin พุ่งอย่างรุนแรงเกือบ 90 บาทหลังเปิดตัว KUB on the Rock ครับ Bitkub Chain นะครับได้ประกาศ Original Locking ที่มีชื่อว่า KUB on the Rock ด้วยแพ็กเกจ Rock Drop แบบใหม่นะครับบน Bitkub Next นั่นเอง Bitkub Next นะครับได้เริ่มให้ผู้ใช้งานล็อกเหรียญครับเป็นเวลากว่า 365 วันเพื่อรับโบนัสเป็นเหรียญ KBTC ซึ่งมีผลตอบแทนปริมาณสูงสุดต่อปี 5-8% หรืออาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับราคาเหรียญ KUB นะครับและเหรียญโบนัสณเวลานั้นครับแพ็กเกจนี้นะครับจะมีเปิดให้ล็อกทุกเดือนนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายน ปี 2565 เวลาเที่ยงวันเป็นต้นไปครับซึ่งหลังเกิดเหตุการณ์นี้นะครับปัจจุบัน Bitkub ได้พุ่งอย่างรุนแรงกว่า 10% แต่ระดับราคาที่ 89.10 บาท แม้ว่าปัจจุบันจะลดระดับราคาลงเหลือ 87.49 บาท ซึ่งถือว่าเป็นการเติบโตมากกว่า 10.75% ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างกับข่าวสารเพิ่มเติมจาก BitBangKok ACADEMY สำหรับใครที่ติดตามข่าวสารเสมออย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะครับวันนี้ BitBangKok ACADEMY ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ